สวัสดีพี่น้องช่องเกษตรพอเพียงนะครับหรือว่าผู้ที่เขามารับชมรับ ฟังมา เบิ่งกันทุกท่านครับ มื้อนี้ครับ ผมสิมา เอาความรู้หรือว่าความเข้าใจประสบการณ์นะครับ มาให้พี่ให้น้องได้ รับชมรับฟังกันคือแชร์ประสบการณ์กันนั่นนะครับ ว่าแลกเปลี่ยนความรู้ครับ สำหรับท่านใดครับผู้เพิ่นรู้เพิ่นหยังก็คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับว่าอันใดเป็นจั่งใดผมก็บ่รู้ครับผมปลูกทุเรียนแบบบ้านๆครับ แบบไทบ้านที่ปลูกก็ดูแลกันไปครับ แล้วก็มันก็มีคนประสบเหตุการณ์นำกันแบบนี้หลายอย่างครับ บางคนก็ ผู้บ่รู้เนาะ แต่ว่าผู้รู้ก็แก้ได้ครับ ผู้บ่รู้ก็ ก็ยังบ่ทันได้ก็คือความบ่เข้าใจก็ยังบ่มีคือผู้ปลูกใหม่ๆอะครับ ปลูกแล้วก็ตายหรือว่าปลูกแล้วบ่ตายเนี่ยครับแต่ว่ามันมีตัวหนึ่งครับที่เป็นอันตรายต่อทุเรียนเฮาครับ คือราครับราสนิม ราสนิมครับเป็นทั้งทั้งใบและทั้งต้นครับราสนิมครับ มันจะเป็นเหลืองๆครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง เหลืองแบบใดเนี่ยครับเหลืองแบบนี้ครับ จับอยู่น้ำกันเนี่ยครับ ถ้าเฮาบ่ใส่ยาเชื้อราครับ อันตรายครับ ราสนิม มันกินทั้งต้นทั้งใบ แล้วก็ขยายไปเรื่อยครับ นี่มันก็ของผมนี่ก็เป็นหลายอยู่แต่ว่ามันก็มีอยู่พอสมควรแต่ว่ามันก็หายไปบ้างแล้วครับเพราะว่าผมใส่ยาเชื้อราครับ นี่ครับ แต่ว่ายาเชื้อรานั่นผมใส่ยี่ห้อใดครับมื้อนี้ผมสิมาให้พี่ให้น้องเบิ่งว่า ผมใส่ยี่ห้อใด นี่ครับยี่ห้อของยาเชื้อรา ที่ผมใส่ครับ แอนทราโคลโพรพิเนบ หนึ่งกิโลกะ สี่ร้อย สี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยกว่าบาท ยาตัวนี้เป็นยาเย็นนะครับฉีดผ่าดอกก็ได้ผ่าดอกผลหมากรากไม้หรือว่าผัก ได้ครับผม ฉีดผ่าดอกฉีด ต้นฉีดใบฉีดหยังได้เบิดครับบ่มีไหมบ่มีเสีย ซึ่งผมใส่ตัวนี้ตัวหนึ่งครับแอนทราโคลโพรพิเนบเนี่ย ใส่กำจัดเชื้อราเนี่ยครับ เชื้อราราสนิมเนี่ยครับ ตอนนี้ผมใส่แล้วมันก็หายไปหลายแล้วครับเพราะว่าฝนตกใหม่ๆบ่รู้ ผมได้ผสมกับ ตัวหนึ่งครับคือ เฮกซะโคนาโซล ก็ได้ครับผมผสมกับเฮกซะโคนาโซลก็ได้ แล้วก็ผมผสมกับไดเทน เอ็น ที เอ็ม นี่ก็หรือว่าไดเทน เอ็น ที นี่ครับ ห่อสีเหลืองๆนั่นก็ได้ครับผม ไดเทนนี่ก็ฉีด ฉีดผ่าดอกนี่ผมบ่แนะนำนะครับบ่แนะนำให้ฉีดครับแต่ว่าแอนทราโคนี่ฉีดผ่าดอกเลยครับว่าเป็นดอกบักม่วงเขาเฮ็ดนอกฤดูฤดูนี่ครับ ฉีดผ่าฝนได้ ซึ่งผมผสมแล้วผมก็ฉีดครับมันก็ได้ผลอยู่ครับ มันก็สลายหายไปครับ ไอ้จากที่ว่าที่มันเคยจับมาเป็นสีส้มพอมันหายแล้วมันก็ครับเป็นแผลแตกๆขึ้นมาเหมือนเปลือกมัน มันแตกมันเสียหายแล้วก็มันมาซ่อมแซม ชีวิตมันนะครับผม ท่านใดครับที่ว่าอาจจะใส่ตัวอื่นก็ได้ฟังกุลานก็ได้ครับคอปเปอร์ไดออกไซด์นี่ น่าจะแม่นนะผมจำบ่ผิดครับหรือว่าฟังกุลานนั่น ก็ได้ครับผมแต่ว่าผมใส่ตัวนี้ครับ ที่ว่าแก้ปัญหาได้ซื้อใน Shopee หรือ Lazada ครับผม ผมก็เอามาใส่แก้ปัญหาแล้วมันก็ได้ผลครับ ได้ผล เฮ็ดให้ ราสนิมนั่น หายครับ แต่มันเป็นขึ้นอยู่ทั้งใบนะครับเราฉีดมันก็หายครับแต่ว่า พอมันฉีดไปสักพักนึงเมื่อมันหายแล้วก็ใบมันก็ร่วงไปครับผม แต่ว่าไอ้ต้นมันเนี่ยครับ เราต้องรักษามันไว้หรือว่ากิ่งรักษามันไว้ครับ ราสนิมพยายามอย่าให้มันมีครับเพราะจะเข้าช่วงหน้าฝนเราใส่ยาเชื้อราครับฉีดป้องกัน แต่เราบ่ได้ฉีดยาเชื้อราเรารู้เทคนิคละรู้จังหวะละ ไตรโคเดอร์มาครับใส่โคนเลยครับ บ่ว่าเป็นชนิดผงชนิดเม็ดนะครับชนิดผงผสมน้ำฉีดครับผสมกับ ถาดอาหาร รองอาหารหลักก็ได้ครับ แล้วนี่ครับ ยาป้องกันเชื้อรา ยากำจัดเชื้อราครับได้ทุกเชื้อราครับผม ซึ่งผมเคยใส่มาได้ได้ผลครับตัวนี้ครับแอนทราโคโพพิเนครับก็เลยเอามาบอกพี่บอกน้องครับท่านใดที่ว่าสิซื้อตัวใดดีก็ตัดสินใจเบิ่งครับพิจารณาครับ ยาดีทุกตัวครับประสิทธิภาพมันก็ดีแตกต่างกันตรงที่ประสิทธิภาพเราก็ศึกษาแล้วครับ ดูแลเอาแล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์อีกชนิดหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกคือผมเคยเอามาใส่แล้วได้ผลดีจริงๆครับ แต่ว่าราคาค่อนข้างแพงก็คือมือถือไม้ครับ เอามาใส่แล้วครับใบเขียวใบใหญ่ครับ แล้วก็ มันจะเฮ็ดให้เขียวใบดำครับดีครับปุ๋ยอินทรีย์ยี่ห้อนี้แต่ว่าผมก็บ่ได้ใส่ครับราคาก็ยี่สิบห้าโลก็สี่ร้อยกว่าบาทผมก็ ใส่พวกถาดอาหารรองครับ อินเอ่อปุ๋ยเคมีครับ มันประสิทธิภาพก็ดีแล้วก็ถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์กับมือถือไม้นี่ครับมันจะเขียวโดนเขียวนานดีครับผม มื้อนี้ก็เอาสาระครับความรู้ประสบการณ์ครับ มาแชร์บอกพี่น้องเรื่องราสนิมครับ อย่าลืมนะครับเนี่ยใส่ตัวนี้ครับ ถ้าผู้ใดสิใส่ก็ไปหาซื้อเลยครับ แอนทราโคโพพินิบ เอาก็เอามาทดลองมาใส่กันเบิ่ง ได้ผลครับตัวนี้ครับ บ่แม่นราสนิมก็ใส่ได้นะครับใส่ได้ทุกอย่างฉีดผ่าดอกได้ครับผม ครับผมคลิปนี้ครับก็มาบอกกันทำนี้ครับราดำราดงราดำนี่ใส่ได้เบิดครับผม แอนทราโคครับพี่น้องครับ หาซื้อหาใส่กันได้ครับถ้าว่าพี่น้องก็สิใส่ตัวนี้ครับแต่ว่าตัวอื่นจะมีก็แล้วแต่เฮาสิใส่อะครับผม ครับผมคลิปนี้ขอจบไปซ้ำนี้แหละครับผม